เอาว่าเราสบายใจเราก็ทำ ถ้าเราลำบากเราก็ทำเท่าที่เรา สบายใจจะทำบาทหนึ่ง5 บาทหรือเท่าไหร่ก็ได้เราทำแล้วเราไม่เดือดร้อนอ่ะ เวลาเราทำบุญเนี่ยเราอย่าไปมองกระเป๋าใคร โอ้ยนั่นมันใส่500ไว้ไม่ได้เราต้องใส่600เกทับมันเลย พระก็เป็นไงสาธุคนนี้เจ้าภาพ600เป็นไงอีกคนนึงอยากเกทับฉัน1,000สาธุไอ้นี่1,000บางคนเป็นไงเดี๋ยวเราปิดยอด นู้นยอดนี้ยอดมันขยับไปเรื่อยเลยเป็นไงโยมเป็นไงปลื้มมากเลยตอนทำบุญเพราะเขาเป็นไง เขายกเราขึ้นสูงแต่พอกลับไปบ้านเป็นไงนึกขึ้นได้เอาแล้วเย็นนี้กูจะกินอะไรวะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ไหวทำบุญเนี่ยต้องดูด้วยว่าไม่ใช่ว่าทำบุญหมดเย็นนี้กลับไปบ้านเป็นไงอะไรก็ไม่มีกินข้าวสารก็ไม่มีกล่องหม้ออะไรเงี้ยไม่ได้นะทำบุญอย่างนี้ไม่ได้นะ ทำบุญต้องดูกำลัง พระพุทธเจ้าให้เราทำบุญเนี่ยสละความตระหนี่ออกจากใจของเราว่าเนี่ยเราสละได้แค่นี้ แต่เราถ้าเรามีเรื่องจำเป็นจะต้องทำอย่างอื่นอีกเราก็เอาทรัพย์นั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่นเพราะอะไรชีวิตเราเนี่ยมันยังต้องดำรงอยู่ เดี๋ยวชีวิตเราจะเดือดร้อนเมื่อชีวิตเราเดือดร้อนเนี่ยถามว่าเวลามาทำบุญทีเนี่ยมีความสุขไหม ไม่มีความสุขอยากเข้ามาวัดไหมคราวนี้ไม่อยากมาแล้วเพราะเป็นไง เดี๋ยวหลวงพ่อนั้นพูดอย่างงู้นพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องฟักอีกถูกไหม กลับกลายเป็นว่าเป็นไงหนีวัดไปเลยคราวนี้ไม่อยากเข้าแล้วกลัวแล้วกลัวเพราะอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยนะพูดเนี่ยนะก็เจาะจงนะบางรูปบางองค์เนี่ยเห็นว่าคนนั้นนะบ้านเขาร่ำรวยเนี่ยเจาะจงอะจิ้มแต่คนนั้นไอ้คนนั้นจนทนไม่ไหวเดี๋ยวก็ต้องฟักเพราะอะไร โอ้เดี๋ยวคนนั้นก็ไม่ชมเราคนนี้ก็ไม่ชมเราเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไม่รู้ว่าบ้านเราเนี่ยรวยมีตังอย่างนั้นอย่างนี้ จิ้มใหญ่เลยอย่างเงี้ยนะมีบางคนเนี่ยเพราะโยมแต่ละคนละคนเนี่ยพระเนี่ยจะรู้นะฐานะอะไรเป็นไงเป็นไงเนี่ยก็จิ้มชี้นะเจาะจงบางทีก็พูดเรียบๆเคียงๆอ่ะ ไม่ได้แสดงธรรมอย่างนี้เนี่ยไม่ได้นะอย่างนี้ ไม่ใช่พระเจ๊งนะโยมเจ๊งหมดนะลำบากนะ ทำบุญอย่างนี้อย่าไปทำนะเราทำบุญเนี่ยนะ ให้เราทำบุญด้วยปัญญา แล้วก็ที่ไหนเนี่ยนะ ที่สอนธรรมะเราเยอะๆเนี่ยสอนให้เรารู้ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด อันนั้นนะเข้าไปฟังธรรมะเยอะๆนะเราจะได้ประโยชน์จากตรงนั้น
ไม่มีคนเข้าวัด